Search มามั่วๆแล้วเจอช่องนี้เฉยเลย เอาเป็นว่า ไม่ต้องใส่ใจนั่นนี่มด ใจ ไม่ต้องใส่ใจแล้วเพื่อน
ถึงช่องนี้จะน่ารักแค่ไหนก็ตามเอ็งเคยก๊อปมัน เอ็งเคยก๊อปรูปถ่ายน้องคนนี้มันรอบนึงไม่ใช่เหรอ นี่อันนี้เลยชัดเจนนี่วาดรูปกับมือแต่มึงเสือกบอกว่ามึงวาดรูปกับมือเหี้ยมึงก๊อปดิหว่าเพื่อน
เออว่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนเลยมือกูเปียบเลย แม่งเอ้ย ใจเย็นมาใจเย็นอย่าด่าเด็กอย่าด่าเด็ก ไหนๆก็ว่างแล้วเนาะ ไม่ให้ถ่ายเว้ย ไม่ต้องใส่ใจคลิปด้านล่าง <laughs> อันนี้ดูว่าเฉยอย่าคิดมาก โอเค อย่างที่บอกกันเนาะ โอ้ ยังอยู่นี่อีกเลย เดมดแบนช่องนี้หน่อย